วันนี้เรามารีวิวคอนโด บี ที เอส ศูนย์เมตรนะครับ เป็น บี ที เอส วุฒากาศนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมาดูโครงการอะไรกันครับ ไปกันเลยนะครับ คอนโดอยู่ทางเพียงซ้ายมือนี่เองครับผม และตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ เดินทางแค่ไม่กี่ก้าวนะครับ จาก บี ที เอส วุฒากาศครับ เข้ามา jumping นี้ก็ถึงโครงการแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวโครงการ The Rich Point นะครับผม บี ที เอส วุฒากาศเพียงศูนย์เมตรนะครับ ความสูง สามสิบสอง ชั้นนะครับผม ซึ่งมีห้องหลาย type หลายขนาดนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาดูโครงการนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อแล้วนะครับ The Agent Pro ครับ ราคาพิเศษแน่นอน พร้อมของแถมต่างๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าห้องข้างในมี type ไหนบ้างครับ วันนี้เราจะเจอสอง type นะครับ เป็น one bedroom แล้วสตูดิโอนะครับ ไปดูกัน โอเค แล้วมาดูห้อง one bed กันครับว่าขนาดห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ จะกว้างและแบ่ง partition กันยังไง ไปดูกันครับผมไปนี่ครับลักษณะห้องก็จะเป็นอย่างนี้เลยเข้ามาจะเจอ sink ครัวก่อนเลยนะครับ ซึ่งอันนี้แถมให้จากโครงการครับ ส่วนเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับ แล้วก็โซฟา built-in ต่างๆนะครับ ลูกค้าเป็นคนจัดเองนะครับผม โซฟาก็นั่งได้ สองคนดูทีวีนะครับ โอ้โห กว้างสบายนะครับสำหรับตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ในห้อง one bedroom นี่ถือว่าตอบโจทย์ฟังก์ชันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องนอนนะครับ ซึ่งห้องนอนนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ในห้องนอนนะครับโถงห้องนอนห้องนอนนี้เป็นเตียง ห้า ฟุตนะครับ แต่สามารถใส่ หก ฟุตได้นะ เพราะว่าก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผม ห้องนี้ก็โอ่โถงสบายนะครับ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะครับผม นี่เดินเข้ามาปุ๊บจะเจอห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วก็แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกห้องเราจะไม่กั้นกระจกครับ ใช้เป็นจะกั้นเองก็ได้นะครับ หรือจะเป็นผ้าม่านมูลี่ก็ได้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชันตอบโจทย์ง่ายๆนะครับ ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ ซึ่งออกไปนี่นะครับ ก็จะเจอมุม บี ที เอส นะครับ คือรางรถไฟอยู่ด้านหน้าเลย ศูนย์เมตรจริงๆครับ โครงการนี้นะฮะ อันนี้คือหันหน้าทางทิศเหนือนะครับ จะเจอวัดปากน้ำภาษีเจริญเลยนะครับ บี ที เอส อยู่เพียงด้านหน้าโครงการนะครับ ระยะ ศูนย์ เมตรครับผม ปลอดภัยแน่นอนสำหรับคนที่ซื้อเป็นผู้หญิงนะครับ เดินทางกลางคืนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเราอยู่ติด บี ที เอส นะครับ แล้วถ้าใครห่วงเรื่องของเสียงนะครับ เพียงแค่เราปิดกระจกบานนี้นะครับผม เสียงมันก็จะหายไปเลยนะครับ นี่ครับ เงียบนะครับ คุณก็เปิดหนังดู Netflix ในวันเสาร์อาทิตย์ได้สบายๆนะครับผมอ่าฮะ ถ้าใครชอบแบบ one bed นะครับ จองได้เลยครับสำหรับโครงการนี้ครับ The Rich Point นะครับ at บี ที เอส วุฒากาศไปเดี๋ยวเราไปดูห้องสตูดิโอกันว่าสวยยังไงครับไปเรามาดูห้องสตูดิโอหน่อยครับว่าสตูดิโอนะครับเล็กกว่าห้อง one bed ไหม แต่จริงๆมันเล็กแค่หนึ่งตารางเมตรนะครับ แต่ว่าทางโครงการแบ่ง partition ได้ดีมากครับ ไปดูกันครับผมนะฮะเข้ามาก็จะเจอเหมือนกันนะครับ เป็นโซนครัวนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ แต่ห้องนี้นะครับเป็นความพิเศษคือเป็นสตูดิโอที่แบ่ง partition มาแล้วครับ โดยการใส่กระจกตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ไหนสตูดิโอตรงไหนไหนบอกทีสตูดิโอกี่โมงครับนี่ฮะเตียงโซฟาฟุตนะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็ยังตอบโจทย์ฟังก์ชันของคนทำงานครับ ซึ่งมีเก้าอี้ทำงานตรงนี้ให้อีกนะฮะโอเค สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถทำงานได้ทั้งวัน แล้วก็เหนื่อยเมื่อยล้าก็มานั่ง หรือมานอนตรงมุมนี้นะครับ ผมจะซักผ้านะครับนี่ครับ เครื่องฝาหน้านะครับ ใส่ได้เลยขนาด เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ ใส่ได้สบายๆ แล้วตรงนี้คอมแอร์นะครับคอยร้อนนะครับ ซึ่งพอปิดไปปุ๊บก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับผม ซึ่งกระจกของเราเนี่ยเป็นกระจกที่กันเสียงครับ ไม่ยินเสียงคอมแอร์เลยนะครับผม ส่วนฟังก์ชันตอบโจทย์นะครับคนที่ซื้อไปสามารถจะใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เอาดีไซเนอร์มาออกแบบได้เลยครับ ผมว่าห้องนี้ตอบโจทย์สำหรับสตูดิโอซึ่งแบ่ง partition เป็น one bed นะครับ แต่เราขายในราคาสตูดิโอนะครับ ตู้เสื้อผ้าบอกเลยว่าดีไซเนอร์ออกแบบมาดีมากนะครับ สำหรับคุณผู้หญิงครับใหญ่มากนะครับ และมี สอง บานสไลด์นะครับ ซึ่งสามารถใส่เสื้อผ้าแล้วก็อะไรต่างๆได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆ อยู่ในฝั่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันครับ ซึ่งห้องน้ำนะครับก็จะเหมือนกับห้อง one bedroom นะครับ ก็จะเป็น type นี้เลยนะครับ ก็จะมีโซนเปียกโซนแห้งเช่นกันครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่กระจกมานะครับ ก็นะครับห้องสตูดิโอเป็นไงบ้างครับสำหรับห้องนี้ตอบโจทย์ฟังก์ชันทุกการใช้งานไหมครับ ซึ่งอุ้ยตกใจครับอันนี้สามารถเป็นช่องใส่รองเท้านะครับผมเนี่ยฮะก็ ให้ดีไซเนอร์ออกแบบมาแล้วเอาวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้มาติดตั้งได้เลยนะครับ ซึ่งเราขายเป็นห้องเปล่านะครับ ห้องนี้คือห้องตัวอย่างนะครับ ถ้าใครอยากตกแต่งแบบนี้สามารถติดต่อเราได้เช่นกันครับ เดี๋ยวเราเอาดีไซเนอร์มาออกแบบให้นะครับ ซึ่งราคาเป็นกันเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าลิฟต์นะครับชั้นหกนะครับ ซึ่งเป็นส่วนกลางครับ จะมีสระว่ายน้ำตรงนี้ครับ ไปดูกันเลยครับผม สระว่ายน้ำซึ่งมีขนาดเรียกว่าเป็นบ่อเกลือนะครับสระเกลือระบบเกลือนะครับผมสามารถกระโดด jumping เล่นได้เลยนะครับ อากาศชิลๆนะครับ อยู่ชั้น หก นะครับผมเป็นสระที่มาตรฐานนะครับ ความลึก หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ก็สามารถว่ายไปและกลับได้นะครับ ซึ่งอากาศตรงนี้ flow มากเลยครับเนี่ยฮะถ้าใครซื้อที่นี่ไปนะครับ ก็จะมา take view ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกวันนะครับ เรารวมค่าส่วนกลางให้แล้วนะครับซึ่งค่าส่วนกลางที่นี่ตารางเมตรละสี่สิบ บาทนะครับผมเดี๋ยวไปดูห้องฟิตเนสกันเลยครับผมนี่นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ในการเล่นออกกำลังกายครบถ้วนนะครับ มีลู่วิ่ง มีบาร์เบล แล้วก็มีที่ซิทอัพให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ในโครงการนี้ทั้งหมดนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับผม jumping โอ้โห มันสุดยอดมากเลยซาร่ามันวิ่งวิ่งเดินได้ไงอ่ะ โอ้สุดยอดเลยซาร่าโอ้โหออกกำลังกาย ออกกำลังกาย วิ่ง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 ไงบ้างครับสำหรับ The List Point นะครับ บี ที เอส พุทธากาศศูนย์เมตรนะครับ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อ The Agent Pro ได้ตามช่องทางนี้ได้เลย โอเค บ๊ายบาย